บ้านชายนันท์สวัสดีครับขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านแล้วก็เครื่องมือการเกษตรนะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้าขายดีในช่วงนี้นะครับเหมาะกับสำหรับเกษตรกรนะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับนั่นก็คือ เครื่องตัดหญ้านะครับรุ่น Magnum Black Bison นะครับตัวนี้ครับผมแล้วก็จะมาทำความรู้จักกับเครื่องตัดหญ้าตัวนี้กันนะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์4จังหวะนะครับ36 cc นะครับ 1.4 แรงม้าครับผมคาบูนะครับที่มากับตัวเครื่องก็เป็นคาบูอย่างดีนะครับแล้วก็ลานสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็เป็นลานสตาร์ทแบบดึงเบานะครับใช้งานง่าย ระบบระบายความร้อนนะครับตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำมันหล่อลื่นนะครับทำให้เครื่องสามารถเดินเครื่องได้ตลอดนะครับเสียงนิ่มนะครับก็เหมาะสำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการนำไปตัดหญ้าเลี้ยงสัตว์นะครับทำฟาร์มปศุสัตว์หรือว่าตกแต่งในพื้นที่สวนหย่อมหรือว่าพื้นที่บ้านครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเครื่องทุ่นแรงตัวนี้มากครับผมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจสินค้าของเราครับก็สามารถเข้ามารับชมได้ที่ร้านบ้านชายนันนะครับตั้งอยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ เราก็เปิดให้บริการทุกวันนะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เวลา8โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามารับชมที่ร้านก็สามารถติดตามได้ที่ช่องทางออนไลน์นะครับที่เพจ Facebook บ้านชายนันท์ by ชายนันก่อสร้างหรืออีกหนึ่งช่องทาง YouTube บ้านชายนันนะครับเราก็จะมีสินค้าใหม่สินค้าขายดีแบบนี้มารีวิวให้กับคุณลูกค้าอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ